บทที่หก ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียังวิหารติ อิสิปตะเน มิคทาเย ตาลาโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ เทวเม ภิกขเวอันตา ปภาชิเตนะนะเสวิตพาโย จายังกาเมสุกามะสุขัน ลิกานุโยโคยิโนคัมโมปทุชานิโกอัฏฐาริโยอนันทสะหิโตโยจายังอัตต กิลมัฏฐานุโยโคทุโขอนาริโยอนันทสหิโต เอเต เต ภิกขเว อุโภอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายาอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติกตมาจัสสะ ภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายาอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติอายาเมวะอริโยอัฏฐคิโกมะโคเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโคสาวิขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายาอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายา สังวัตติอิทังโคปานาภิกขเวทุกขาอริยสัจจังชาติปิทุกขาสราปิทุกขามรณะปิทุกขัง โสกปะริเทวทุกขโทมานาสุปายาสปิทุกขาอปิเยหิสัปปโยโคทุโขปิเยหิวิปโยโคทุโขยัมปิชังนาลภติตัมปิทุกขังสังกิตเตนะปัญจุปาทานะ ขันธาทุกขา อิทังโคปานาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหังโปโน ภาวิกานันทิลาคสหคตาตาลตาลาภินันทินีเสยติทังกามันตัณหาภาวันตัณหาวิว ตัณหาอิทาโคปานาภิกขเวทุกขานิโรโทอริยสัจจังโยตัสสะเส วะตัณหายะ อาเสสวิลาคานิโรโทจาโคปฏิสันนิโคมุติอานาไลโยอิทังโคปานาภิกขเวทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัฏฐาลิโกมาโคเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมามัตโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุมเพ อานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโคปนิทังทุกขะอริยสัจจังปะรินเยยันติเมภิกขเวปุมเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโคปนิทังทุกขะอริยสัจจังปริยัญญายันติเมภิกขเวปุมเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิ อิทังทุกขสมุทัยโย อริยสัจจันติเมภิกขเวปุมเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาต พันติเมภิกขเวปุมเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโคปานิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหิ นันติเม ภิกขเวปุมเพ อานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิอิทังทุกขนิโรโท อริยสัจจันติเมภิกขเวปุมเพ อานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโคปานิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกาตพันติเมภิกขเวปุมเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโคปานิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกันตันติเมภิกขเวปุมเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิ อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุ อุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเมภิกขเวปุมเพอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโคปานิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุมเพอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโก อุทปาทิ ยาวากีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจจันเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทาสกาลังยะถาภูตังญาณทัสสนังนาสุวิสุทธังอโหสิเนวะตาวะหังภิกขเวสาเทวเกโลเกสมะละเกสะพัมมะเกสัสสะมา นะพรัมมณิ ยาปชายาสัทธามนุสายะอนุตตรังสัมมาสัม โพธิงอภิสัมพุทโธ ปัญจัญญาสิงยะโตจะโคเมภิกขเว อิเมสุสตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตวังทวาทัสสะกาลังยะถาภูตังยะถาทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอาทาหังภิกขเวสัทเทวเกโลเกสมะละเกสะพัมมะเกสัสสมานาพัมมยิกาปชายาสาเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปะ จายาสิงยายัญจาปนาเมทัสสนังอุปทาทีอากุปาเมวิมุติอายามติมาชาตินันทีธานิ ปุณภาโวติอิธามโวจาภควาอัตตมานาปัญจวัคคียาวิคูภควโตภาสิตังอภินันทุอิมาสมันจาปานาเวยากาลนาสมิง พัญญามานิอายสมันโตโกนทัญญาสะวิลาสังวีตามาลังธรรมจักขุอุทาปทียังกินจิสมุทยาธัมมังสัพพันตัง นิโรธธรรมันติปวัตติเตจาภควตาธัมมจักเกภุมาเทวาสัทธามันุสาเวสุงเอตัมภควตาภาราสียังอิสิปะเตนะมิคัทเยอนุตตรังธัมมจักกวติติตังอปติวติยังสามเณนวาพามเนวา นาเทวนาวามาเลนาวาพามุนาวาเก นาจีวาโลกัสมิติภุมพานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหราชิกาเทวาสัทธามนุสาเวสุงจาตุมหราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธามนุสาเวสุงตาวติงสาเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธามนุสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธามนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานารติเทวาสัทธามนุสาเวสุงนิมมานารติทีนังเทวานังสัทธังสุตวาปาลานิมิตสวัตติเทวาสัทธามนุสาเวสุงปาลานิมิตสวัตตินางเทวานังสัทธังสุตวาพัมมกายิกาเทวานาสัทธามนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาลานาสียังอิสิปะตะเนมิคาทาเยอนุตตรังธัมมจักกวัตติตังอปติวัติยังสัมมเนนาวาพัมมเนนา วาเทเวนะวามาเรนะวา พรัมมุนาวาเกจิวาโลกัสมาติอิติหะเตนะทาเนนะเตนะ มุหุเตนะยาวะ พรัมมโลกาสโท อาคาชูอายัญจาทาสะสะสะสีโลกาธาตุสังคัมปิสัมมาคัมปิสัมปเวที อัปปมาโนจา อุลาโลโอภาโสโลเกปตุ ละโหสีอติกัมเมวะเทวานังเทภานุภาวังอัฏฐโค ภควาอุทานังอุทาเนสีอัญญาสีวัตโพโกนทัญโยอัญญาสีวัตโกโกนทัญโยติอิติหิติอายสมันโตโกนทัญญาสาอัญญาโกนทัญโย เต วานามังอโหสีติ